เอาเลย ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ก็ไม่ได้ออกหมายประมาณเดือนกว่าๆครับผม ก็เนื่องจากพ่อไม่ค่อยสบายนะครับผม ก็เลยหยุดพักชั่วคราวไป ตอนนี้พ่อก็ดีขึ้นแล้วครับผม ก็เลย มา ลงแพกันเลยครับวันนี้ ก็เป็นแพน้าเอกโอโซนนะครับผม วันนี้ก็มาเป็นครั้งที่2นะครับผม ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ ใน EP ที่ 44 นะครับผม บรรยากาศดีครับแพที่นี่ 6:35 แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปรีวิวแพให้ดูก่อนครับผม ไปครับ ครับ ก็เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำลงอยู่นะครับ เป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับผม นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผม นี่ครับ มีพัดลมไม่2ตัวเลยนะครับผม นี่เป็นมุ้งกับเครื่องนอนครับผม นี่ครับ นี่ครับผมก็มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
นี่ครับอันนี้ก็เป็น นั่งพักผ่อนได้ครับผมโซนนั่งพักผ่อน นี่ครับแล้วก็มีด้านนี้อีกนะครับผม
มีเตาแก๊สให้ด้วยนะ
นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ สายชิวครับ เหมาะมากครับผมแต่นี้ นี่ครับก็เริ่มจาก อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผมนี่ มีครบมากนะครับผม ถ้วยจานแก้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เตาปิ้งย่างนะครับผม แล้วก็มีเตาแก๊สให้อีกนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นอ่างล้างจานนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผม ก็น้ำลงเยอะนะครับผมนี่ครับด้านหลังแพไม่มีน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีกระชังให้ด้วยนะครับผม มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยนะครับผม สวิงก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ กางเต็นท์ได้เลยครับผม นอนชมบรรยากาศแม่น้ำครับ นี่ครับผม นี่ครับห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ นี่มีครบครับ ฝักบัวอาบน้ำ สะอาดมากครับผม ประมาณนี้ครับ ครับสภาพแพน้าเอก โอโซนก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับผม แล้วก็แพก็สะอาดด้วยครับผม ครับค่าบริการแพน้าเอกโอโซนก็จันทร์ถึงศุกร์ก็กะละ500 บาทนะครับผม แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ก็กะละ600 บาทครับผม ก็รายละเอียดเบอร์โทรก็ตามที่ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม แพน้าเอกก็อยู่บางปะหันนะครับอำเภอบางปะหันอยุธยาครับผม ก็เป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับ ก็ตอนที่ผมจองแพน้าเอกก็บอกนะครับว่า ช่วงกลางคืนช่วงนี้น้ำจะเป็น น้ำขึ้นนะครับผมก็ น้าเอกก็บอกว่าปลาจะ เงียบๆหน่อยครับ ปลาจะเข้าช่วงน้ำลงนะครับช่วงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราก็มาลุ้นกันดูนะครับผม ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวก็ขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ ปากมันแผบเหมือนเดิมนะครับผม เป็นของนาติกฟิชชิ่งครับผม เราก็ไปลุยกันเลยครับผม เอาเลย อยู่แล้ว นี่ครับผม เพิ่งลงเมื่อกี้นะครับ มาแล้วรอดแห้วแล้วครับวันนี้ สังขวาสครับผม เพิ่งตีลงเมื่อกี้ครับ อันนี้เหยื่อไม้แรกนะครับผมเลยปั้นแบบ ละลายเร็วหน่อยครับผม ไม้ต่อไปก็จะเหนียวเหนียวก็ไม้แรกหน่อยครับ แต้ม2ครับผม ทัดสังขวาส เก็บไว้ก่อนครับผมตอนนี้ก็ทุ่ม 45แล้วครับผมผมก็ลงเหยื่อไม้แรก เสร็จแล้วครับ ก็มีลง ลูกกุ้งไว้4คันนะครับ แล้วก็มีลง ตะกร้อหน้าดิน ตะกร้อหน้าดินก็4คันนะครับผมแล้วก็ลงขนมปังไว้ คันหนึ่งนะครับผม ก็ทั้งหมด9คันครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับผมสำหรับคืนนี้ครับผม ครับตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง ครับ เรียบร้อยครับเย็นสบายครับตอนนี้ <laughs> ฝนตกครับผม ตอนแรกลมมาเฉยๆนะครับนึกว่าจะไม่ตกครับฝนอยู่ดีก็ตกลงมาเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะครับผม รอลุ้นให้ฝนหยุดก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ 5:40 แล้วนะครับผม ฝนก็หยุดแล้วครับตอนนี้ ผมก็ลง เหยื่อไว้หมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะมีแต้ม สวยๆเพิ่มไหมครับสำหรับคืนนี้ เราลุ้นต่อครับผม ครับตอนนี้ก็ ตีสองครึ่ง แล้วนะครับผม ก็ยังไม่มีแต้มเพิ่มเลยนะครับ ฝนยังปล่อยเลยครับปล่อยทั้งคืนเลยครับ ปล่อยๆหยุดๆทั้งคืนครับตอนนี้ก็ปล่อยมาอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวผมจะลงเหยื่อไว้อีกชุดหนึ่งครับแล้วก็ จะนอนสักประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงครับ เดี๋ยวประมาณตี 4เกือบตี 5เรามาเจอกันอีกทีครับผมก็เดี๋ยวจะลงเหยื่อทิ้งไว้ แล้วก็นอน ครับผม มาแล้วครับกำมังครับ ตี 4:30ครับผม มาครับตะกกครับผม ไม้หนึ่งแต้มครับผม ปลาบูครับ คิดว่าปลามานะครับมันเกี่ยวกุ้งไว้เกี่ยวลูกกุ้งไว้ครับผม เนี่ย ใส่ได้อยู่ครับผม ตอนนี้ก็ ตีสี่ ตีสี่ยี่สิบครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่ออีกครับผม ฝนก็ยังปล่อยอยู่นะครับ ทั้งคืนเลยครับ
มาอีกหนึ่งแต้ม
มาแล้วครับ ตะโกกไซส์สวยเลยครับผม กำลัง ล้างหน้าเสร็จครับเมื่อกี้ นี่นะครับไซส์สวยนะครับ ตี 5:50ครับผม ยอดครับ ไม้หนึ่งครับ กำมังครับผม สายสวยเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ 6:15 นะครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นต่ออีกสักหน่อยนะครับผมเพราะวันนี้เช้านี้ไม่มีลูกค้านะครับน้าเอกบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็อยู่ต่อได้ครับ ก็สายๆกลับได้ครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสักหน่อยครับเพื่อจะมีแต้มสวยๆเข้ามาครับในรอบเช้านี้ รอลุ้นกันต่อครับผม ครับตอนนี้ก็ 7:30 นะครับผมก็มาถึง ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ก็ พอได้กับข้าวครับผมสำหรับเมื่อคืน ก็ฝนตกเลยนะครับตกหนักตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ครับผมถึง สี่ทุ่ม แล้วก็ ปล่อยๆหยุดๆมาทั้งคืนเลยนะครับผม ก็พอมีแต้มครับสำหรับทริปนี้ครับผมที่แพน้าเอกโอโซนนะครับผม ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมกันครับ ไปครับผม ครับผลงานรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับทริปนี้นะครับผม ก็มี กำมัง2แต้มครับตะโกก2แต้ม ก็มีปลาบู1แต้มครับแล้วก็เป็นสังขวาสครับผม ก็พอได้กับข้าวครับแต่ปลาไซส์สวยเลยนะครับผมตะโกกก็ไซส์ดีเลยครับกำมังก็ไซส์ดีครับ เสียดายครับฝนตกครับทริปนี้ เดี๋ยวไว้มาแก้มือใหม่ครับผม ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม